สบายดีท่านผู้ชมสำหรับ อี พี นี้บ่าว sakjeuk สิพาเที่ยว ภูเขาแห่งซาปาเนาะเป็นขัวกระจกที่สูงที่สุดในซาปา เดี๋ยวบรรยากาศสิเป็นจังไดบ่าว sakjeuk สิพาไป พูดเลยพี่น้องลิฟ
อะไรวะเวียดนามไม่มีระบบเลยเลยเนาะ
หยุดกลางอากาศเลย
ใช่เลยพี่ใช่เลย
ไม่บายเลยกอยขาสั่นเฮ้ยเฮ้ยออกมาทำไมเนี่ย
ถึงเร็วจังเฮียเมื่อกี้ถึงเร็วเลย
เอ้ยปากซีดเลยเฮีย
แล้วมันก็ไม่ร้องแอบ
ต้องขึ้นมาอีกใช่ไหม
เขาขึ้น
เขาบอกขึ้นสองต่อ
ขึ้นสองต่อตอนนี้เรา
สองพันสามใช่ไหมหรือสองพันสอง
สองพันสามร้อย
ก็ประมาณ
ค่าเข้าเหรอ
ร้อยอินไม่ความสูง
จากระดับน้ำ
ตึก ตึกร้อยชั้นครับผม
ได้ยินเราสองพันห้า
มองไปข้างล่างนะครับ
กลัวหนูกลัว
ถ่ายด้วยได้ไหมแบตหมด
นะ
ตัวนี้ก็ธรรมดา เราจะขี่รถตู้ไปนะพี่น้องเนาะขี่รถตู้ไปต่อเนาะ อันนี้เป็นห่านสรรพสินค้าเพิ่นเนาะ เป็น ขัวที่สูงที่สุดใน อาเซียน Xin chào Việt Nam. <laughs> À, con cây đẹp. Đẹp lắm, đẹp lắm. Cảm ơn. มันแก้วแซ่มันแก้ว
มองกล้องมากล้องมา
Free, you free water.
น้ำปะ
กินน้ำกินน้ำ
โอ้จะเบาเล่าเบาเล่าได้
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นยัง
เนื้อควาย
เนื้อเออเนื้อควายเนื้อควาย
Free, you free.
ซิมซิมซิม
ซิมซิม
ซิมได้
เบาๆอ่ะท้ายๆ
ซิมได้
ผมใช้วอลบนรถได้ยินได้ยิน
เจ้าซื้อยัง
จ้ะ
เจ้าซื้อยัง
ของ
เจ้าซื้อยัง
สองอ่ะ
What's your name?
อ่ะ
ไม่ได้ยินเหรอ
What is your name?
My name is Nhung.
นุ่ม
Nhung.
เจ้าอ่า Đẹp lắm. Con cái đẹp.
À, oh thank you.
เค็มดีแท้ เนื้อควาย
เนื้อควาย
เค็ม
เจ็บเจ็บเจ็บ
แซ่บแซ่บ
เจ็บเจ็บ
เค็ม
เค็ม
เค็ม เฟส
บอกเค็ม เอ่อมีมอยลายอ่ะ มอยลาย ไม่มีเกลือเกลือเยอะอ่ะเกลือเยอะ
เค็มเค็มไงมอลาย
ไม่ใช่แล้ว
นี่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 เค็มนี่เค็ม
อันนี้อันนี้มอยลาย
อ่านี่
ใส่มอยลาย
จำเจียว
เออจำเจียวมอยลายจำเจียว
เจลก็เหรอ
นี่มอย
มอย
กินมีมอยเลย
อืม
จำจำไปจำ
เกลือเยอะ
เกลือไหลเกลือไหล
ซื้อซื้อ
ซื้อซื้อซอยแด้มัน
ซื้อหาน้อง
ซื้อหน่อยซื้อหน่อย
ซื้อเฮาน้องแด้
ซื้อหาน้อง
เท่าไหร่
เท่าไหร่เท่าไหร่
ไข่อะไรอ่ะ
เท่าไหร่
ข้าวมัดเอามัน
เท่าไหร่
เอาไม่มัด
เอามันเอามันนี่
เอามัน
เอามันเอาอันนึงอะ
เอามันเอาอันนี้เอาไม่มัน
อันนี้อันนี้เท่าไหร่
อันนี้
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้
นี่นี่นี่
ตกตก
สินไว้เออ
อันนี้จอเล้งขึ้นเล้ง
เล้ง
เออ
อะไรเอามาเนื้อเนื้อควาย
เนื้อควายอันนี้อะ
อันนี้เนื้อควายเลย
เท่าไหร่ตกลงมันเท่าไหร่
ตัวไหน
สี่หมื่นดูป๊อกแบบว่า
No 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 này cái từ này này anh này เอออันนี้เราหาหมื่น
หาหมื่นทอนหมื่นหนึ่ง
ทอนหมื่นหนึ่ง
เออทำไมพูดไทยได้
โอ้ thank you
อ๋อคนไทยเยอะ
ไทยบุรีรัมย์
ไทยบุรีรัมย์
ไอ้บุรี
ออกเลยนะ
ไอ้บุรีรัมย์คนแปล
ซื้อเนื้อควาย
รถมาแล้ว
ยอด
ไอ้ยู
สิบสิบสี่
เดี๋ยวก็ลงมา
ผมก็ที่ละสิบสี่คนนะ
หนึ่งนับสอง
ตอนนี้กำลังจะขึ้นรถตู้ต่อเมื่อกี้ขึ้นลิฟต์แล้วก็ขึ้นรถตู้ต่อไม่งอจากซีแมนโมแมนโม
มีมอยไลน์
ทุกคนหมอยงอไหมครับ
อะไรนะคะ
หมอยงอไหมครับ
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
คงหมอย
คงหมอย
หมอยยังไม่เหนื่อย
หมอยโค้งหมอยโค้ง
หมอยโค้ง
รถมาจอดอย่างนี้แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปต่ออีกพี่น้อง
ถ้ามันอุ่นนี่มันจะอร่อยมาก
แค่นี้เดินมาก็ได้
แค่นี้เลย
ใช่
ไงบ้างพี่แอร์
เย็นสบายเลย
โค้งหมอยไหมครับ
ข้าวหมอยจ้า
หมอยโค้งไหมครับหมอยโค้งไหมครับโอ้ปีกล้วยปลาติโทปีกล้วยโอ้อันนี้แพงเลยอันนี้เพิ่นห้องว่าเอ่ออันนี้เขาจะซื้อโลละหมื่นนี่เป็นยาสมุนไพรเอ่อสุขภาพ
ขอขอไปเช็คด้วยไปเช็คด้วย
โอ้ยเจ๊ด้วยนะ
เฮ้ยโกไปเช็คด้วยดิไปเช็คด้วย
แล้วเขาให้ให้ให้อยู่
ไกล ไปไปมาเอามาเอามา
ไม่ใช่ว่าจะเดินเดิน
ไปเรา อันนี้สะพานแก้วใช่ไหมคะ
สะพานแก้วสะพานแก้ว
แล้วคนกลัวความสูงทำไง
กลัวอะไรพี่
แมน
ไม่น่าเป็นไรมั้งไม่เป็นไรไหม
ไปนี่แหละไปบ่มาบ่ไปมันจะบ่หอด
บอดแมน
อ๋อแล้วทีนี้จะมีรถตู้ไปรับเรากลับมา
ใช่ใช่ขึ้นลิฟต์อีกขึ้นลิฟต์อีก
ทางนี้เลยครับเดี๋ยวให้ลูกค้าเข้าข้างในเลยครับ
ทางนี้เลยครับ
ถั่วอันนี้ใช่ไหมถั่วเน่า
ถั่วเน่าบ่
ออกไหมตัวตัด
สบายดี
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 เชิญเลยครับ
ขอบคุณหลายๆครับ อันนี้เป็นอุโมงค์เนาะอันนี้เป็นอุโมงค์หนาเลยเฮีย
ใช้ได้แล้ว
นี่จะเจาะอุโมงค์เนาะเจาะอุโมงค์แล้วก็ไปเขาบอกว่า
เราต้องเดินเข้าไป
ครับ
ลงทุนมหาศาล
ตื่นเต้นไหมครับ
เต้นมากยี่สิบ
ขึ้นแล้วแล้วน้ำหนักเกินมันลงมาใหม่
อ๋อ
มันกระตุก
ที่ว่าตัวนี้จะสูงกว่าตัวนั้น
สูงมาก
ดูหันไปทางนู้นนี่ใช่ปะหรือปะ
สูงมากๆเลยนะ
ต้องเชิดหน้าเข้าไว้ค่ะ
เชิญนะ
สุดตาย
ห้ามมองหลังครับ
ยืดเลยเชียว
ถ้าบนบัง
สูงลอยเศร้า
ร้อยเศร้า
ร้อยยี่สิบกว่าเมตร
เมตร
ซ้ำเทียบกับตึกกับประมาณร้อยร้อยร้อยกว่าชั้นนะ
มีสายดื้อดื้อฟ้าปิดจะไม่ได้ลงไปกับพี่เขาเลย
มองไม่เห็นเลย
ฟ้าปิด
เจาะทะลุภูเขาขึ้นมานะพี่น้อง
อืม ดูไม่แข็งแรงใช่ไหม
มันกระบึบกระบึบกระบึบ
มาถึงแล้ว
โอ้แต่ดีมันมองไม่เห็น
ความสูงหนึ่งร้อยเศร้าโอ้อากาศพี่น้องอันนี้มันอยู่เทิงสวรรค์แท้ๆนะ
สวรรค์บนดิน
สวรรค์แท้ๆแล้วนี่นะซ้อม
พี่อยากกลัว
เอ้า
พี่ชายก็กลัว
วัดใจ หาวัดใจ
เอา
ทำไม
ซ้อมก่อนเนาะซ้อม
ไปซ้อมนี่ก่อนนะ
ไม่กลัวได้ไหมไม่กลัวได้ไหมไปเลยได้ไหม ไปทางนี้อ่ะ
เพิ่นให้ซ้อมก่อนนะซ้อมก็ซ้อม
ไปซ้อมก่อนนะ
ซ้อมซ้อมซ้อม
มันมองไม่เห็นอะไร
กลับแล้ว
ซ้อมเขาไม่ยอมให้ขึ้นเลย
ความสูง หนึ่งร้อย เออความสูงจากหน้าน้ำทะเล สองพันสามร้อย อันนั้นเป็นลิฟต์ที่เฮาขี่ขึ้นมาเมื่อกี้ ถ้าบ่มีหมอกนี่สิมองเห็น เป็น
สามโอเค เดี๋ยว
พอแล้วนะอ้าวสะพานไม่หายไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้แบบ โอ้นะ
พี่แก้วเอาไหมเหมือนกันแต่มันก็เหมือนฝั่งนู้นแหละ
เดี๋ยวขอถ่ายกับพี่
ได้ได้ได้มา ขอถ่ายกับพี่
หันหันทางนี้เหรอ อันนี้คืออะไร ไม่ออกกดถ่ายแล้ว โอเค ทำอะไรอ่ะ
น้ำหนักตัวไม่ไหวแล้ว
โอ้
น้ำหนักตัวไม่ไหวแล้ว
โอเค
ถึงบังหน้าเมีย
เฮ้ย พอแล้วมึงอ่ะพอแล้ว
ตอนนี้บาสักจิกกำลังขึ้นไป ถึงจุดสูงสุด
ลูกหมูลูกหมูมาลูกหมูมาลูกหมูมา ตรงไหนตรงไหนตรงนี้นะเฮ้ยยาต้องถอยหลังดิยา
ที่สูงที่สุดเนาะ อ่าอยู่ลุมก็จะเห็น เอ่อ ขวาสายลุง โอ้ มาฮอดนี่หน่อยคนก็สิขึ้นมาฮอดนี่นะ
โอ้มี
อู้ อุ้ย เสียว เออ เสียวเสียวเสียว
สูงจังเวลาก่อสร้างกันเนาะ
ทุ่มทุนสร้างมหาศาลเลยนี่นะ
ไต่ไปอันใดบ่ล่ะ
หืม
ไต่บ่ล่ะ
กล้าค่อยนะ กล้ามันก็มีทรายให้ไต่เด้
ยาม
เออโอ้บ่มีหมอก
ขาสั้น
สินเจ้าเวียดนาม โอ้บรรยากาศดีคักหลาย Hello everybody
ทางเส้นนี้เคยมาจากบ้าน
บ่เคยมาจักเทื่อ เคลียร์ขนาดบัดนี้ โอ้ยหมอก บดบังเลย งามแท้ๆพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวสักจึกก็อยู่จุดสูงสุดเนาะ จุดสูงสุด สองพันสามร้อย เมตรเนาะ อืม เป็นภาษาไทยให้ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ใส่ทักทานได้ชมบรรยากาศเนาะก่อนจากลากันก็ขอขอบคุณขอบใจที่ท่านให้เกียรติติดตามเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศอ้อมๆตอนนี้เมฆกำลังเคลื่อนนี้พี่น้อง มองนี่คือจุดสูงสุดเนาะ จุดสูงสุดของภู ลูกค้าเฮาก็ส่วนหน่อยก็สิขึ้นมาฮอดพี่เนาะ กำลังย่างไต่ขัวแก้วเนาะ เออหมอกมาแล้วบัดนี้นะ หมอกมาแล้วเมื่อกี้นี่หมอกนี้หมดงามงามเนาะ อันนี้ตอนอากาศเปิดเด้อพี่น้องเด้อ เนาะก็จะงามประมาณนี้
โครงสร้างตัวนี้นะ
อืมต้องถ่ายมาแต่เทิงโอ
นี่
เห็นตัวนี้ก็บ่งามมันเป็น
มอโครงสร้างนี่
สลังหาง
มันเป็นโครงสร้างไงตัวลุ่มมันนะ
เนาะ
โครงสร้างลิฟต์มันนะ
โอ้พี่น้อง
จะเห็นตัวนี้
เนาะ
เห็นตัวนี้ลงไปหาลุ่มบนรถเอาจอบนะ
ความสูงอุ้ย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  ก่อนหมอกสิมาพี่น้องก่อนหมอกสิมานี่นี่ เอ่อเมื่อกี้นี่ตอนเอ่อบ่าวสักจึกขึ้นมาเนาะ เอาสวัสดีครับเฮีย
สบายดีสบายดี
สวัสดีครับเฮีย โอ้ขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบใจละลายเด้อ
ขอบคุณหลายๆครับเฮีย อุ้ยพี่น้อง
โอ้ แจ๋วแจ๋ว
หมอกมาแล้วหมอกมาแล้ว
มองมาแล้วมองมาแล้ว ขอบใจหลายๆไอ้
เสียวบ่พี่น้อง เสียวบ่ เสียวบ่มัน อุ้ย อุ้ยอุ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบลงไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะพอกันใหม่คลิปต่อไป ขอขอบคุณขอบคุณที่ท่านติดตามรายการเด้อได้มาซาปาแล้ว อันนี้ถืออยู่สองแสนห้าเนาะประมาณ เอ่อสี่ร้อยบาท เกือบโอ้ห้าร้อยบาทครับพี่น้อง